แม่ แย่แล้วลูก เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นหรอครับแม่ ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนี้เลยล่ะครับ
ตอนนี้ บริษัทเราถูกฟ้องล้มละลาย
แล้วหุ้นที่เราถืออยู่ล่ะครับแม่
หุ้นที่เราถืออยู่ ก็โดนธนาคารยึดไปหมดแล้ว
ว่าไงนะ ล้มละลายงั้นเหรอ
วันนี้วันมงคลของลูก แม่ว่าเราอย่าเพิ่งคุยเรื่องนี้กันเลยเนาะ ลูก เข้าไปในงานกันเถอะ
เดี๋ยวสิ ฉันว่าเรื่องงานแต่งของเรา เราคงต้องคุยกันใหม่แล้วแหละ
ที่รัก ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าที่รัก ต่อจากนี้ ฉันไม่ใช่ที่รักของคุณอีกต่อไป
มีอะไรอ่ะ เราไว้คุยกันวันหลังนะ เรารีบเข้าไปในงานกันเถอะ เพื่อนๆญาติๆเขารอเราอยู่นะ
อยากให้ฉันเข้าไปในงาน ได้ แต่ฉันมีข้อแม้
จู ขอแค่คุณยอมแต่งงานกับผม จะสักกี่ข้อแม้ ผมก็ยอม
คุณยังมีบ้านอีกหลายหลังใช่ไหม คุณต้องโอนเป็นชื่อของฉันทั้งหมด แล้วหลังจากที่เรามีลูกด้วยกัน ลูกก็ต้องใช้นามสกุลเดียวกับฉัน ส่วนแม่จนๆของคุณ คุณต้องส่งกลับไปอยู่บ้านนอก แล้วห้ามเอามาอยู่กับเรา ฉันอายคนอื่นเขา
จู คุณจะขออะไรจากผม ผมยอมให้คุณได้หมด แต่คุณจะทำแบบนี้กับแม่ของผมไม่ได้ แม่เลี้ยงผมมาจนโตนะจู คุณจะไล่แม่ของผมกลับไปอยู่บ้านนอก ผมยอมไม่ได้จู
ได้ งั้นก็ไม่ต้องแต่ง
ลูกทำแบบนี้ไม่ได้นะ ลูกก็อายุเยอะแล้ว กว่าลูกจะเจอคนที่ลูกรัก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ แม่กลับไปอยู่บ้านนอกก็ได้ ไม่ต้องห่วงแม่
เจ้านายคะ มีสายด่วนจากคุณม่อนค่ะ
คุณจิ๊ก คุณช่วยบอกคุณม่อนหน่อยนะ ตอนนี้ฉันติดงานแต่งลูกชายฉันอยู่ ถ้าจบงานแล้ว เดี๋ยวฉันจะโทรกลับ
ได้ค่ะเจ้านาย
แม่ครับ ไหนแม่บอกว่าบ้านเราล้มละลายแล้วไงครับ แต่นี่คุณม่อน เป็นเจ้าของโปรเจกต์ที่เราร่วมลงทุนไว้ไม่ใช่หรอครับแม่
เมื่อกี้ แม่แค่ลองใจลูกสองคนเท่านั้นเอง แต่แม่ไม่คิดเลยนะ ว่าแฟนของลูกจะเป็นคนแบบนี้
โถแม่คะ เมื่อกี้อ่ะมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ จริงๆแล้วอ่ะหนูรักพี่แม็กมากเลยนะคะ เรารีบเข้าไปในงานเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับแม่ แม่คิดว่า งานแต่งวันนี้ มันควรจะเกิดขึ้นอยู่ไหมครับ
ลูกก็โตแล้วนะ แม่เองก็แก่ลงทุกวันทุกวัน ชีวิตหลังจากนี้ ลูกต้องตัดสินใจเองแล้วนะ
ผมคิดว่า ผมรู้แล้วแหละ ว่าผมต้องทำยังไง จู ถึงผมจะรักคุณมากแค่ไหน แต่หลังจากที่ผมมาเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ผมคงจะใช้ชีวิตกับคุณต่อไปไม่ได้อีกแล้ว คุณกลับไปเถอะ แม่ครับ เดี๋ยวเราลงไปแจ้งข่าวดีกับคนในงานกันดีกว่า ว่าตอนนี้ ผมได้ตาสว่างแล้ว แล้ววันเนี้ย จะไม่มีงานแต่งอะไรทั้งนั้น ไปครับแม่